สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูป๊อปปี้ในหน่วยเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เด็กๆ เคยได้ยินคำนี้หรือยังคะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้กันนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้ว่าเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมีอะไรบ้างที่เด็กๆ ควรที่จะเรียนรู้ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็เป็นของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่งที่คุณครูจะให้เด็กๆ ได้เรียนรู้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการมีเหตุผลนะคะการมีเหตุผลคืออะไร การมีเหตุผลก็คือการที่เด็กๆ รู้จักคิดไตร่ตรองนะคะในการใช้ชีวิต เช่นยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเด็กๆ มาโรงเรียน เด็กๆ ได้เงินมาโรงเรียนอาจจะคนละ 10 บาท หรือว่าคนละ 20 บาท แล้วเด็กๆ รู้สึกหิว ทีนี้ถ้าเด็กๆ เป็นคนมีเหตุผลนะคะ เด็กๆ ก็จะคิดแล้วว่า จะนำเงิน 20 บาทนี้เนี่ยไปซื้อของกินอะไรดีระหว่างของกินที่มีประโยชน์ หรือว่าจะเลือกซื้อของกินที่เด็กๆ ชอบและเด็กๆ อยากกิน แต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่มีประโยชน์ เช่นวันนี้มีขนมเยอะแยะมากมายเลย มีทั้งขนมที่เป็นผลไม้ เป็นน้ำผลไม้ที่มีประโยชน์ หรือจะเป็นพวกของหวาน เป็นโดนัท เป็นขนมเค้กถ้าเด็กๆ เป็นคนมีเหตุผล เด็กๆ จะเลือกซื้อจากอะไรคะถ้าเป็นคุณครูคุณครูก็จะเลือกซื้อจากสิ่งของอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็กินแล้วก็อิ่มนะคะแต่ถ้าเราไปเลือกซื้อของกินที่เป็นเค้กหรือขนมโดนัทเนี่ยก็กินได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราซื้อในปริมาณที่มาก ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยอ้วนหรือว่าฟันผุได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการเลือกซื้อสิ่งของเลือกซื้อของกินอย่างมีเหตุผลอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือถ้าเด็กๆได้เงินมาเยอะวันนี้ได้มา 20 บาทเลย ถ้าเด็กๆเนี่ยมีเหตุผลเด็กๆก็จะคิดแล้วว่าเอ๊ะจะซื้อทั้งหมดนี้ไปเลยทีเดียว กินให้อิ่มทีเดียว หรือว่าจะเก็บไว้ครึ่งหนึ่งเอาไว้ซื้ออีกทีตอนเย็น หรือจะเก็บไว้เป็นเงินออม เอาไว้เก็บไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะไว้ซื้อของที่ตนเองอยากได้ อันนี้ก็จะเป็นการคิดอย่างมีเหตุผลในการใช้จ่ายเงินนะคะ ถ้าเด็กๆฝึกการคิดอย่างมีเหตุผล คิดไตร่ตรองก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ยก็จะทำให้เด็กๆนะคะทำสิ่งนั้นได้ดีขึ้น แล้วก็เป็นประโยชน์แก่ตัวเด็กๆได้มากขึ้นค่ะ อันนี้ก็คือการมีเหตุผลนะคะ ต่อมานะคะก็คือความพอประมาณหรือว่าความพอดีนะคะเด็กๆความพอดีในเรื่องอะไรบ้าง ความพอดีในการใช้สิ่งของต่างๆนะคะ เช่นถ้าเด็กๆมาโรงเรียนเราอาจจะมีการใช้น้ำร่วมกันในโรงเรียนเนี่ยเราก็จะใช้อย่างพอดี เช่น เปิดน้ำไม่แรงจนเกินไป ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ใช้น้ำอย่างประหยัดใช้น้ำในการล้างมือ ล้างหน้า ล้างเท้า หรือว่าแปรงฟัน อันนี้ก็คือการใช้น้ำอย่างพอดี หรือการใช้สิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันก็บีบในปริมาณที่พอดี การทาแป้งก็ไม่ทาจนเยอะเกินไปจนฟุ้งทั้งห้องหายใจไม่ออกนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือการซื้อสิ่งของต่างๆ เท่าที่จำเป็น เช่นถ้าอยู่ที่บ้านเด็กๆมีเสื้อผ้าในจำนวนที่เยอะอยู่แล้ว หรือว่ามีของเล่นเยอะอยู่แล้ว เด็กๆก็อาจจะใช้จนเก่าก่อนแล้วค่อยซื้อใหม่ หรือจะเป็นการซื้ออาหารนะคะก็ควรที่จะซื้ออย่างพอดี ไม่ควรซื้อมาจำนวนเยอะๆจนเด็กๆกินไม่หมดพอกินไม่หมดเด็กๆก็อาจจะต้องนำไปทิ้งจนเกิดเป็นขยะอีกนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการใช้สิ่งของ เช่น ดินสอ ยางลบ สีกาว กระดาษ ก็ใช้ในจำนวนที่พอดีถ้าใช้เยอะเกินไปเนี่ยก็สิ่งของเหล่านั้นนะคะ ก็จะเหลือนะคะ แล้วก็เป็นขยะตามมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการยกตัวอย่างของการที่เด็กๆมีความพอประมาณ มีความพอดีในการใช้สิ่งของ หรือว่าการใช้ชีวิตค่ะเด็กๆต่อมานะคะก็คือการมีภูมิคุ้มกันที่ดีก็เช่นการที่เด็กๆรู้จักวางแผนนะคะ ไม่ประมาทแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตรู้จักวางแผนอะไรบ้าง เช่น การวางแผนในการใช้จ่ายเงินของเด็กๆนั่นเองนะคะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้ใช้จ่าย และแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินเก็บ เพื่อที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยมีเงินในการที่จะซื้อของซื้อสิ่งต่างๆ ที่เด็กๆอยากได้ แล้วก็ซื้อด้วยเงินเก็บของตัวเด็กๆเองนะคะ ต่อมาก็คือการที่เด็กๆเนี่ยฝึกการทำสิ่งต่างๆ ด้วยตนเอง ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถช่วยเหลือตนเองได้มากขึ้นนะคะแล้วก็การที่เด็กๆรู้จักวางแผนในการป้องกันตนเองจากอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคหรือว่าภัยพิบัติต่างๆนะคะ เช่นเด็กๆรู้จักวางแผนที่จะใส่หน้ากากอนามัย สวมถุงมือใส่หน้ากากอนามัยเมื่อออกไปข้างนอก เพื่อป้องกันตนเองจากโรค สวมถุงมือเมื่อจะต้องทำความสะอาดสิ่งต่างๆนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ มากขึ้น อันนี้ก็คือเป็นการฝึกตนเองนะคะ ให้มีภูมิคุ้มกันที่ดีจากอันตรายต่างๆ รอบตัวเด็กๆนะคะ